มื่อละหมาดตอรอเวียห์เสร็จเรียบร้อยแล้วรวมถึงวิเตรด้วยเรียบร้อยเสร็จทั้งหมดเลยและในยังเหลือละหมาดกิยามุลเลนจะละหมาดอีกเนี่ยได้ไหม เพราะว่ามันมีตะฮัจญุดมีกิยามุลเลนมีตอรอเวียห์วิเตรเนี่ยเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว เพราะในเดือนบวชมีตอรอเวียห์วิเตรใช่ไหม
อะไรไหนพูดใหม่สิ
นี่เขาถามมาแบบนี้
จะเอาอะไร
เขาบอกว่าละหมาดตอรอเวียห์ละหมาดวิเตรเสร็จเรียบร้อยไปแล้วยังมีละหมาดกิยามุลเลนเนี่ยได้อีกไหม แล้วยังละหมาดยังจะละหมาดกิยามุลเลนได้อีกไหม
ยังจะละหมาดกิยามุลเลนอีก
ครับ
อยากจะละหมาดนี่ไง
ยากที่ผลบุญ
ความอยากมันไม่ปราณีใครหรออาจารย์อามีน
ครับ
คือบางคนนี่ถึงขนาดอยากกันนะห้ามแล้วก็ไม่ฟังเพราะความอยาก
ครับ
บอกแล้วก็ไม่ มันอยาก
คือความรู้สึกมันไปแล้ว
อย่าเอาความอยากมาเป็นตัวตั้ง
ครับ
ศาสนาเราไม่ได้ขึ้นอยู่ก็เราอยากทำยังไงอยากเชื่อยังไงอยาก ไม่ใช่เรื่องความอยากของเราเป็นตัวออกบัญญัติวางบัญญัติศาสนานะ
ครับ เพราะว่า
หน้าที่ของเราเอาความอยากให้ตามคำสอนของศาสนาไม่ใช่อยากเพื่อที่จะทำนั่นทำนี่โดยสิ่งที่ศาสนาไม่ได้สอนคือกลับขั้วให้ถูกซะ
ครับ ครับ ครับเพราะว่าความอยากเนี่ยอาจารย์ครับมันขึ้นอยู่กับอีหม่าน
อันนี้อยากยังไง
ครับเพราะอีหม่านคนมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงใช่ไหมแล้วนี่จังหวะอีหม่านขึ้นเนี่ย โหยตะเราะเวห์ก็ละหมาดไปแล้ววิเตรก็ละหมาดไปแล้วเฮ้ยมีกิยามุลเลนอีกนี่ว่า เอ๊ะจะละหมาดได้ไม่ได้ก็เลยเขียนมาถามนี่
อาจารย์อามีนเคยไหมล่ะละหมาดไม่อิ่มอ่ะ
ครับ <laughs> ละหมาดไม่อิ่ม
ผม ละหมาดไม่อิ่ม
ครับอยากละหมาดอีก
อยากจะละหมาดอีก
ครับ
เอาซุโบฮ์อีกเที่ยวไง พอเช้ามานี่พอเขา ตะฮิยะตุลมัสยิดก็เอาแล้วสุนัตกอบลียะก็เอาแล้วซุโบฮ์ก็เอาแล้ว
ครับ ครับ
ละหมาดมันละหมาดยังไม่อิ่มอยากจะละหมาดอีกเคยไหม
ครับผม คือมัน
ถามอีกเที่ยวเอาซุโบฮ์อีกเที่ยวเอาไหม
ไม่ได้สิก็ซุบฮ์แค่ครั้งเดียว
มัน เพราะงั้นอันนี้เป็นคำตอบว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับความอยากของเราขึ้นอยู่กับว่าศาสนาใช้ยังไงเอาความอยากของเราไปตามคำสอนของศาสนาไม่ใช่อยากแล้วมาทำเลอะเทอะในเรื่องของศาสนาอย่า
ต่อวัน ครับ ครับ ตาม
มันจะทำให้ศาสนามัวหมอง
ครับ
เอ้าแล้วก็ กิยามุลเลน
ครับ
กิยามุรอมฎอน
ตะฮัจญุด
ตะฮัจญุด ตะรอแวะไม่มีนะ
ครับ
ในยุคนบีหมายถึงในยุคนบีในยุคซอฮาบะห์ตะรอแวะไม่มี
ครับ
เรามาตั้งชื่อเรียกกันตอนหลังนี่เองเรียกว่า
ตะรอเวีย
ตะรอเวะที่แปลว่าพักอะ
ครับ
ละหมาดไปพักไปไม่รีบร้อนอะไรก็มาเรียกตะรอเวะ
ละหมาดเรื่อยๆ ครับ
ถามว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันคนละละหมาดหรือมันละหมาดเดียวกัน
ละหมาดเดียวกัน
มันคือละหมาดเดียวกัน เมื่อมันคือละหมาดเดียวกันเอ้า แล้วก็มันจะมาทำทำไมซ้ำซ้อนอะไร คือถ้ามันคนละละหมาดโอเคเอาตะรอเวห์ไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเอาตะฮัจญุดเอาตะฮัจญุดแล้วมันยังไม่อิ่ม
ครับ กิยามุลเลน
เอากิยามุลเลนเอากิยามุลเลนแล้วยังไม่อิ่มเอาอะไรอีก เอาให้ครบเลยทั้งกิยามุลเลนกิยามุรอมฎอนตะฮัจญุดตะรอเวห์
ครับ
นะเอาได้ไหมทำได้ไหม
ไม่ได้สิ
ไม่ได้
ครับ
พี่น้องอย่าไปทำในสิ่งที่มันเกินคำสั่งของศาสนา
ศาสนา
ที่ผมพูดให้พี่น้องเข้าใจเนี่ยหลายครั้งแล้วนะ ที่บอกว่าชื่อเรียกเนี่ย บางครั้งมันเรียกหลายชื่อ
ครับ
ศอลาตุลฟัจรี
อันละหมาดซุบฮี
หรือเรียกละหมาดซุบฮี
ครับ
บ้านเราเรียกซุโบฮ์ แต่ว่ามันคือคนละละหมาดกันไหม
ละหมาดเดียวกัน
ละหมาดเดียวกันศอลาตุลวุสตอกับละหมาดศอลาตุลอัสรี
ครับ อัสรี
ละหมาดเดียวกันไหม
ละหมาดเดียวกัน
ละหมาดเดียวกันศอลาตุลอิชรอกศอลาตุลอาวาบีนศอลาตุลดุฮาละหมาดเดียวกันไหม
ละหมาดเดียวกัน
ละหมาดเดียวกันเนี่ยเพราะความไม่เข้าใจไปแยกเอาไว้
ครับ
พอเช้ามาละหมาดอิชรอกดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว
ครับ
เดี๋ยวพอสายอีกหน่อยละหมาดอาวาบีนเดี๋ยวพอสายอีกหน่อยละหมาดดูฮา
อาวาบี ครับ ครับ
ทั้งที่ทั้งหมดเนี่ยมันคือ
ละหมาดเดียวกัน
ละหมาดเดียวกันแต่ที่เรียกอิชรอกเพราะละหมาดในดูฮาในช่วงเวลาอิชรอกตะวันขึ้นใหม่ๆอ่ะหรือละหมาดดูฮาในช่วงอาวาบีน
ครับ ครับ ครับ
หรือละหมาดดูฮาเพราะเวลาละหมาดดูฮามันต้องกับตะวันขึ้นจนกระทั่งถึงเที่ยงใช่ไหม
ครับ
เพราะงั้นไม่ใช่คนละละหมาดคนละละหมาดละหมาดเพราะงั้น กิยามุรอมฎอนกิยามุเลนตะฮัจญุด
หรือตะรอเวียห์
ตะรอเวห์
ครับ
มันคือละหมาด
ละหมาดเดียวกัน
เดียวกัน
ครับ
เอาพอมาทำในรอมฎอนก็เรียกกิยามุรอมฎอน เหมือนอย่างที่ท่านนบีบอกว่ามันกอมะ รอมฎอน หรือมันซอมะรอมฎอนมันมีสองหะดีษ
ครับ
ด้วยกันใครที่เขาถือศีลอดในยามกลางวันของรอมฎอนหรือใครที่เขายืนละหมาดในยามค่ำคืนของรอมฎอนเราก็เรียกกิยามุรอมฎอนการยืนละหมาดในตอนกลางคืน
ครับ ครับ
ค่ำคืนของรอมฎอนใช่ไหม นอกรอมฎอนก็เรียกกิยามุลเลนเรียกตะฮัจญุดเอ้าในรอมฎอนก็เรียกตะรอเวห์เรีย
แค่นี้เอง
กิยามุรอมฎอน
แค่เปลี่ยนชื่อ
ก็คือนั่นแหละเพราะงั้นถ้าพี่น้องทำแล้วอ่ะกลับไปบ้านนอนไม่หลับ แม่
อ่านกุรอาน
อยากจะทำอะไรเอ้า มีอย่างอื่นให้เยอะแยะ
ครับอ่านกุรอานซิกรุลลอฮ์
เรียนศาสนาขอดุอา
อะไรอีกเลยครับ ครับ
เอ้าความดีที่ศาสนาสอนพี่น้องทำไปสิ ไม่ต้องมาทำซ้ำแล้วซ้ำอีกเล
ครับ
ยคำสั่งก็ไม่ต้องซุโบฮ์สองรอบ
คือไม่ต้องละหมาดสองรอบคือทีนี้
ฮะ
แล้วก็เรื่องของละหมาดตะรอเวียห์หรือกิยามุลเลนอาจารย์ครับคือพี่น้องบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขามา มัสบุกมาไม่ทัน เขาบอกว่าเขาไม่รู้จะทำไงเขาพอช่วงอิหมัมละหมาดวิเตรเนี่ยกลับบ้าน ไป เติมในส่วนที่ขาดไปเนี่ย หรือว่าจะปล่อยทิ้งไปเลย
คือเรื่องการละหมาด กิยามุรอมฎอนกิยามุเลนตะฮัจญุด
ตะรอเวียะห์
ตะรอเวห์
ครับ
อันนี้เข้าใจฮุกกลมนะว่ามันคือสุนนะห์
ครับ
เรา จะทำสองรอกะอัตแล้วก็วิเตรซอฮ์ไหม
ซอ
ซอฮ์ จะทำสี่เสร็จแล้วก็วิเตรซอฮ์ไหม
ซอ
จะทำหกแล้ววิเตรซอฮ์ไหม
ก็ซอ
คือตามกำลังความสามารถ ที่เรามี
ครับ
ที่เราไหว ไม่ได้หมายความว่าไอ้สองรอกะอัตแล้วจะวิเตรไม่ได้ไม่ครบมันจะอ๋อท่านได้สองรอกะอัตไปแล้วล่ะได้ผลบุญแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ขี้เกียจ ครับผม
ได้สองรอกะอัตเสร็จแล้วก็ทำวิเตรแต่นี้ในกรณีที่เราไปล่าหน่อยอ่ะไม่ทันในแหมมันยังไม่ครบแปดเลยแล้วเราทำยังไงเสียดายอ่ะนะ
ครับ ครับ
เฮ้ย เสียดาย เราทำยังไงไม่อยากยังไม่อยากจะวิเตร
ไม่อยาก
อยากจะทำต่อ
ครับ ไม่อยากพลาดผลบุญ
อยากจะทำต่อให้มันได้แปดเอ้าพี่น้องก็ยังไม่ต้องวิเตร
ครับ ครับ
ยังไม่ต้องวิเตรแล้วก็ทำ
ก็ได้นี่คือมีทางออกหรือว่าจะได้แค่ไหนก็แค่นั้น
หรือในตัวบทที่ท่านนบีบอกว่าใครที่ละหมาดพร้อมกับอิหม่ามจนกระทั่งเสร็จสิ้น พร้อมกับอิหม่ามเนี่ยเขาจะถูกบันทึก ผลบุญ
ครับ
เท่ากับละหมาดทั้งคืน
คือตั้งแต่อิหมัมตักบีรแรกจนกระทั่งให้สลามครั้งสุดท้าย
นั่นแหละจะถูกบันทึกผลบุญเท่ากับละหมาดทั้งคืน
ครับผม แสวงเอา
ก็พอแล้วสิจะไปทำอะไรนอกเหนือจากนั้นอีกล่ะ ก
คือ็
ถูกบันทึกให้แล้วอ่ะไปทำอย่างอื่นที่ศาสนาสอนแต่แปลกนะ มีบางคนเอาหะดีษบทนี้ไปเป็นหลักฐาน เรื่อง20เรื่องอะไรต่ออะไร
ละหมาด20นั่นหรอครับ
เอาไปครอบเลอะเทอะ
ยังไงครับเลอะเทอะ
เพราะหะดีษบทนี้ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนรอกะอัต
ครับคือพูดถึง
ก็บอกใครละหมาดพร้อมกับอิหม่ามตอนอิหม่ามก็ละหมาด8
ครับ
ก็อยู่ในหะดีษบทนี้ด้วยไหมอ่ะ
ก็ต้องตามแปด
ก็ใครละหมาดพร้อมกับอิหม่ามเส
ครับ
ร็จพร้อมกับอิหม่ามจะถูกบันทึกความดีละหมาดทั้งคืนอิหม่ามก็ละหมาด8เราก็เริ่มตั้งแต่ตักเบตเลยอัลลอฮฺอักบัรพอเสร็จกับเขาเลยเนี่ย
ครับ
ได้ถูกบันทึกผลบุญเนี่ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ครับ
ก็งั้นก็8ก็อยู่ในนี้ด้วย แต่ คนที่เขาอ้าง20เอาต้นเนี้ยไปอ้างหลักฐานเรื่อง 20แล้วก็
ครับ แปด
แหม ไม่ได้เป็นตัวบทหลักฐานพูดเรื่องจำนวนรอกะอัตไปครอบกันผิดที่ มันตรงเรื่องหน่อย
คือหาหลักฐานกับสิ่งที่ตัวเองนั้นปฏิบัติ อย่างนี้อันตราย